สวัสดีจ้ามื้อนี้นะคะ น้ำฝนกับตาม ผู้บ่าวพื้นบ้าน หรือว่าพ่อใหญ่ติงนะคะ ตามพ่อใหญ่ติงมา เรามาเก็บคันเบ็ดเล่าพี่น้องให้เบิ่งเด้อให้เบิ่งเด้อนี่ นะเห็นบ่เสื้อสีส้มๆนะ เก็บคันเบ็ด อ้ายเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งสระน้ำ เนี่ยเรามองหาอยู่หากินของพ่อใหญ่ติง ว้าแล้วย่างไวไว ย่างไวแฮงแบบว่าน้ำฝนนี่ ย่างตามบ่ทัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าแดดก็ล่มๆแน่ละเด้อจ้ะ ตามเราบ่ทันพี่น้อง คนอีหยังย่างไวแฮง มันก็มีแดดอยู่นั่นแหละแต่ว่าแดดมันก็ล่มแน่ละเนาะอู้นี่น้องนี่ก็ใหญ่เป็นหนองสาธารณะหมู่บ้าน มีอยู่3หนองติดกัน เพิ่นน่ะเราจำได้บ่บุ เห็นบ่เสื้อสีส้มๆนะ <laughs> ใส่แว่นนำได้เดี๋ยวนี้ บ่เฒ่าดอกแต่ว่าหันใส่แว่น ย่างมาแล้วก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ กันนะ ถ้าย่างนี่คือข้าวหอมแห้ง ยังบ่เบิดอีกเลยน่ะ ยังบ่ทันละเบิดอีก ยะ หลายแห้งพี่น้องคันเบ็ดประมาณ30หรือ40หลังนี่แหละถ้าจำบ่ผิด มีจักหลังทั้งเบิดอ่ะ
จาก30
30หลังเท่าใดนี่แหละแต่ว่าหันเก็บบ่เบิดจักเทื่อหรอกมันก็สิ จื่อบ่ได้แน่คือมันก็หลุดไปแน่จังซี้นะ หลุดแบบว่า เราใส่เหยื่อจังซี้แล้วปลามันก็หลุดออก มันก็ลอยไปนำน้ำแน่จังซี้นะมันก็เลยแบบว่าเก็บบ่ครบจักเทื่อ พู้นน่ะ จักย่างไปไสต่อ ถ้าได้อยู่แนวนี้น่ะอยู่ได้เบิดมื้อพี่น้อง หน้าแลหน้าดำก็ญ้อนตากแดดนี่แหละ แต่ว่าน้ำฝนก็มาเป็น บางเทื่อบ่ค่อยได้มานำเลาหรอก เพราะว่าหยังเดี๋ยวหน้าฉันจะดำบันดา <laughs> ก็มาอยู่บางเทื่อก็ขี้คร้านมาจักสิมาหยังเนาะบางเทื่อก็ยากหม้องเข้าห้องน้ำนี่แหละผู้หญิงเราเนาะ ถ้ามาแต่สองคนก็ก็เพราะว่าแต่ มีผู้อื่นมานำมันก็ แบบว่าจั่งใดล่ะ จะเข้าห้องน้ำสิไปเยี่ยวข้างป่ามันก็ยากแหน่จั่งซี้นะ จอดรถไว้พู้นเด้อพี่น้อง เห็นบ่น้อนะเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนะเห็นบ่รถสีน้ำเงินข่อยน่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งคันเบ็ดเด้อเนี่ยแล้วเก็บมาและล่ะ เหลืออยู่ส่ำนี้ <laughs> แต่ก็เก็บไปเป็นบางส่วนล่ะจ้ะพี่น้อง เก็บเมื่อเป็นบางส่วนล่ะล่ะ ยังบ่ทันเบิดอีกได้นั่นเพิ่นก็ยังน่ะ เสื้อสีส้มๆนะยังเก็บมีสายบัวนำเด้น่ะ พี่น้อง น้ำก็ใสใสเนาะปลาเมื่อก่อนก็มาใส่เบ็ดนี่แหละก็ได้คอใหญ่อยู่ตัวหนึ่งได้ปลาคอใหญ่อยู่ตัวหนึ่งก็พอได้แกงก็เฮ็ดต้มยำกินก็พอได้กินน่ะพี่น้องซื้อฮวกมาใส่หน้านี้ฮวกมันบ่ได้มีทุกมื้อหรอกบางมื้อไปย่างตลาดก็มีบางมื้อไปย่างตลาดมันก็บ่มีบางเทื่อมันก็เบิดก่อนจั่งซี้นะลูกฮวกตัวน้อยๆนะมาใส่เบ็ดก็หาอยู่หากินกันไปเนาะถ้าสิซื้อแต่เขามันก็บ่ไหวเนาะมันก็ต้องหาแหน่จั่งซี้นะหาแหน่ซื้อแหน่บางอย่างก็ซื้อก็โอเคบางอย่างก็ปลูกก็พอได้กินแม่นบ่พี่น้องก็สู้กันไปหาอยู่หากินตามประสาธรรมดาบ้านนอกเรานี่แหละ <laughs> เฮ็ดงานแล้วเลิกงานแล้วก็บ่มีโอก็หาแนวอื่นเฮ็ดเสริมจั่งซี้นะอย่างน้ำฝนเองนี่ก็เฮ็ดนายหน้าเฮ็ดนายหน้าออนไลน์เฮ็ดขายออนไลน์นำแล้วก็เฮ็ดคลิปลงโซเชียลนำเนาะอย่างพ่อใหญ่ติ่งนี่เลาก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่คลิปน่ะบอกให้เลาเฮ็ดเลาก็บ่เฮ็ดเลาว่าให้น้ำฝนเฮ็ดให้มันผ่านจนได้เงินเขาก่อนว่าซั้นจั่งสิเฮ็ดนำว่าซั้นเอ้าก็ซั้นเจ้าก็บ่ผ่านจักเทื่อหรอกเพราะว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะขนาดเฮ็ดอยู่ว่าซั้นก็ยังแบบว่าทันละผ่านปานใดนั่นน่ะพี่น้องคือเราใกล้สิผ่านแล้วล่ะในคือเฮ็ดส่วนของน้ำฝนได้เฮ็ดช่อง YouTube เฮ็ดลงใน Facebook นำ TikTok ก็เฮ็ดนายหน้า TikTok นี่มีหลายช่องคือกันก็สิแยกช่องแล้วเฮ็ดนายหน้าช่องส่วนตัวจั่งซี้นะแล้วก็ YouTube ก็มีหลายช่องมีอยู่สองช่องก็ใกล้สิผ่านแล้วนะคะเหลือแค่เวลาเท่านั้นเหลือแค่เวลาที่คนเบิ่งรับชมเราจั่งซี้นะเราก็สิผ่านเราก็สิมีรายได้จาก YouTube เนาะอาจสิบ่หลายก็พอได้เติมเติมกันไปจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดไปอันใดที่มันได้เงินแม้นมันสิยังทันละได้ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดคือเก่าเนาะเพราะว่าจุดประสงค์ของเราในการเฮ็ดคลิปก็เพื่อหารายได้ แล้วก็ในการเฮ็ดงานออนไลน์ก็นี่แหละพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็คือนี่แหละ ในการเฮ็ดคลิป การเฮ็ดคลิปมันเป็นอิหยังที่แบบว่าง่ายที่สุดแหละน้ำฝนว่า น้ำฝนว่าการเฮ็ดคลิปมันเป็นอิหยังที่แบบว่าง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีมือถือทุกคน แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตทุกคนนะคะ สามารถอัปโหลดไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ได้แบบว่าโอเค ทันทีเลยจั่งซี้เนาะ ถึงเฮาสิบ่มีอินเทอร์เน็ต เฮาก็ถ่ายคลิปไว้ในเครื่องก่อนก็ได้ เฮาจั่งมาอัปโหลดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้ำฝนนำเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อ คลิปนี้ บ๊ายบาย